ชื่อไมโครโฟนครับ สาเหตุที่ผมชื่อไมโครโฟนนะครับ คือตอนแรกพ่อกับแม่ผมเนี่ยทำงานโทรศัพท์ครับ เสร็จแล้วพอเขามีผมผมก็เลยชื่อโฟนก่อนตอนแรก เสร็จแล้วยายเขาก็ไม่รู้ว่า เอ้ยไอ้คำว่าโฟนเนี่ยมันแปลว่าอะไร แต่ว่ายายกับตาเขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงชอบร้องอยู่แล้วครับ ก็เลยเรียกผมว่าไมโครโฟน ตั้งแต่เด็กผมก็เลยชื่อไมโครโฟนครับ พ่อกับแม่ผมนะครับก็มีอาชีพขายลูกชิ้น เราก็จะมีหน้าร้านนะครับอยู่ที่ปั๊มปตทต่างๆในเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เราก็จะผลิตลูกชิ้นเอง แล้วก็ไปขายที่หน้าร้านของเรานะครับ แล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะขายอยู่ที่บ้านที่เพชรบูรณ์ครับ เป็นเปิดเป็นร้านอยู่หน้าบ้านเลยครับ สาเหตุที่ผมตัดสินใจมาเรียนที่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าตอนที่ร้องเพลงอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ ประกวดตามงานวัดอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโอกาสในการร้องเพลงที่กรุงเทพมันมากกว่านครสวรรค์ครับ พอผมบอกพ่อกับแม่ไปนะครับ ว่าอยากมาเรียนต่อกรุงเทพเพราะว่ามันมีโอกาสมากกว่าต่างจังหวัดเนี่ยพ่อกับแม่เขาก็อนุญาตให้ผมมาเลยครับ
ที่ให้เขามาเรียนที่กรุงเทพเพราะคุณแม่เห็นว่าเขาชอบการร้องเพลงการเล่นดนตรี เลยอยากให้เขาสานต่อสิ่งที่เขาชอบคือมาอยู่โรงเรียนที่เขาสนับสนุนเรื่องนี้ค่ะ
มาอยู่กรุงเทพนะครับ ผมก็อาศัยอยู่กับน้องครับในวันปกติ แม่ผมจะมาหาผมเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับมาจากเพชรบูรณ์ครับ ตอนผมเข้ามาอยู่กรุงเทพแรกๆนะครับ การปรับตัวของผมก็ตอนแรกจะยังไม่ค่อยชินครับ เพราะว่าด้วยความผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ เวลาพูดเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลุดพูดแบบเนอๆต่างจังหวัดไปบ้างนิดหน่อยครับ
การที่เขาได้ออกไปใช้ชีวิตเองอ่ะแม่แม่คิดว่าเขาน่าจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นในในส่วนของการใช้ชีวิตค่ะเพราะว่าถ้าเขาอยู่กันกับเราอย่างเงี้ยเขาทุกอย่างเราเราทำให้เขาเขาก็จะทำอะไรไม่เป็นก็เลยอยากให้เขาไปใช้ชีวิตในส่วนของของตัวเขาเองอะไรเงี้ยค่ะ
เครื่องดนตรีที่ผมเล่นนะครับ เครื่องที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นกีตาร์กับเบสครับ ก็อย่างแรกกีตาร์นะครับที่ผมชอบ เวลาเล่นแล้วมันมันเท่ครับ สาวชอบครับ แต่แล้วก็ที่ผมชอบเล่นเบสนะครับ เพราะว่าพี่นักดนตรีเขา slap เบสเนี่ยผมรู้สึกชอบผมรู้สึกมันเท่ครับผมก็เลยชอบสองเครื่องนี้เป็นพิเศษครับ
ถ้าความรู้สึกคุณแม่คือเห็นลูกทำกิจกรรมแล้วมีความสุขถ้าเห็นเขาทำอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็มีความสุขเราก็ส่งเสริมค่ะ
เหตุผลที่ผมมารายการนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากจะร้องเพลงเอาไว้เป็นทุนการศึกษานะครับ ให้ผมและน้องไปจนถึงมหาลัยครับ เป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ ครับ ผมอยากฝากนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูรายการนี้อยู่ครับ ผมจะตั้งใจทำเป้าหมายของผมให้สำเร็จ แล้วก็จะตั้งใจร้องออกมาในรายการเพื่อให้ทุกท่านได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
ก็คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้ น้องโฟนในทุกๆเรื่องที่น้องโฟนชอบก็ฝาก ทางบ้านเป็นกำลังใจให้น้องโฟนด้วยนะคะสู้ๆนะคะ